เทวดาเสวยอายุ ชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดวันศุกร์ พระพรหมธาดาท่านได้ทรงตราเทพบัญญัติถึงความเป็นไปแห่งชะตาชีวิตของบุคคลทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ จะผ่านพบความเป็นไปทั้งในด้านดีและด้านร้าย ซึ่งเรียกว่าพรหมลิขิต อันบังเกิดขึ้นจากอำนาจของเทพพยดาดาวพระเคราะห์ที่เข้ามาเสวยอายุและแทรกอายุ ตามหลักมหาทักษาพยากรณ์จากตำราพรหมชาติ เฉพาะผู้ที่เกิดในวันศุกร์ นับแต่แรกปฏิสนธิขึ้นมา พระศุกร์ก็เข้าเสวยอายุจนกระทั่งถึงอายุครบ 21 ปีบริบูรณ์ เฉพาะการพยากรณ์ผลดีร้าย จะขอกล่าวนับจากอายุ 15 ปีเป็นต้นไปดังนี้ พระศุกร์เสวยอายุตั้งแต่เกิดจนถึง 21 ปี อายุ 15 ปีบริบูรณ์ถึง 18 ปี 8 เดือน พระพฤหัสบดีแทรกพระศุกร์เป็นระยะที่ชะตาชีวิตกำลังจะเริ่มสดใส ท่านผู้ใหญ่จะให้ความอุปการะเป็นอันดี เกิดความสุขกายสบายใจ จะมีโชคลาภได้ผลเป็นดังใจทุกประการ อายุ 18 ปี 8 เดือน ถึง 21 ปีบริบูรณ์ พระราหูแทรกพระศุกร์ ระยะนี้ให้ระวังสุขภาพจะเกิดการเจ็บไข้ มิฉะนั้นจะมีเรื่องให้ต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ ระวังจะยุ่งยากในเรื่องการเงิน ถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ อาการจะทุเลาลง พระอาทิตย์เสวยอายุจาก 21 ปีถึง 27 ปี อายุ 21 ปีบริบูรณ์ ถึง 21 ปี 4 เดือน พระอาทิตย์เข้าเสวยอายุและแทรกตัวเอง ระยะนี้จะมีผู้คอยคิดให้ร้าย มิตรสหายจะกลายเป็นศัตรู มีแต่ความเดือดร้อนกลุ้มใจ เกิดความยุ่งยากในบ้านเรือน ถ้าเจ็บไข้เป็นเพราะแรงผีเรือน ให้บูชาผีบ้านผีเรือน พระภูมิเจ้าที่จะบรรเทา หรือย้ายที่อยู่ที่หลับนอนไปทางทิศตะวันตก อายุ 21 ปี 4 เดือน ถึง 22 ปี 2 เดือน พระจันทร์แทรกพระอาทิตย์ เป็นระยะที่จะเกิดการเจ็บไข้ก่อน แล้วภายหลังจากนั้นจะมีลาภผลตามมา ถ้ายังไม่มีคู่ให้เดินทางไปทางทิศตะวันออก หรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ จะได้พบเนื้อคู่อันพึงใจ อายุ 22 ปี 2 เดือน ถึง 22 ปี 7 เดือน พระอังคารแทรกพระอาทิตย์ ท่านผู้ใหญ่จะคอยเล่นงานเอาโทษ ถ้ามีคู่ครองจะต้องมีเรื่องให้จากกัน มิฉะนั้นบิดามารดาจะจากไป ให้ระวังอาจจะต้องคดีความในทางอาญา จะเจ็บหัวมัวตา ถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศเหนือ อาการจะบรรเทา อายุ 22 ปี 7 เดือน ถึง 23 ปี 6 เดือน พระพุธแทรกพระอาทิตย์ ทำงานทำราชการ จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง จะได้ที่อยู่ในทางทิศใต้ โชคลาภที่จะได้นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออก อายุ 23 ปี 6 เดือน ถึง 24 ปี 1 เดือน พระเสาร์แทรกพระอาทิตย์ ระวังจะมีเรื่องทางอาญา ให้ระวังอุบัติเหตุ หรือจะต้องบาดเจ็บ มีเรื่องร้อนใจให้เสียทรัพย์ มีศัตรูคอยใส่ร้ายให้โทษ ถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ หรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อาการจะบรรเทาลง อายุ 24 ปี 1 เดือน ถึง 25 ปี 2 เดือน พระพฤหัสบดีแทรกพระอาทิตย์ ถ้ามีญาติมิตรที่จากไปจะกลับคืนมา สิ่งของที่สูญหายไปก็จะได้กลับคืนมา จะได้ลาภจากญาติมิตร จะได้พบคู่ครอง แต่ระวังคนในบ้านจะหลบหนีหาย อายุ 25 ปี 2 เดือน ถึง 25 ปี 10 เดือน พระราหูแทรกพระอาทิตย์ จะมีคนมาพูดจาหลอกลวง จะต้องเสียข้าวของ เสียเงินทอง หรือพบกับอุบัติเหตุ มีปากเสียงกับผู้ใหญ่หรือวงญาติ ระวังป่วยไข้ ถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ อาการจะทุเลาลง อายุ 25 ปี 10 เดือน ถึง 27 ปีบริบูรณ์ พระศุกร์แทรกพระอาทิตย์ ระยะนี้จะได้ลาภสักการะเงินทอง หรือจะได้คู่ครอง จะได้ลาภเป็นสัตว์สองเท้า หรือว่าสี่เท้า โชคลาภที่จะได้นั้นจะมาจากทางทิศเหนือและทิศใต้ พระจันทร์เสวยอายุจาก 21 ปีถึง 42 ปี อายุ 27 ปีบริบูรณ์ ถึง 29 ปี 1 เดือน พระจันทร์เข้าเสวยอายุและแทรกตัวเอง เป็นเกณฑ์จะได้พบเนื้อคู่หรือว่าได้บุตร ท่านผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือเป็นอันดี จะได้ที่อยู่ที่กินสุขสบาย บังเกิดลาภผลต่างๆนานา จะมีคนเอามาให้จากทางทิศใต้และทิศตะวันออก อายุ 29 ปี 1 เดือน ถึง 30 ปี 2 เดือน พระอังคารแทรกพระจันทร์ เป็นระยะที่เกณฑ์ชะตาจะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทอง หรือเสียของรัก ระวังจะถูกเสี้ยนหนามตำให้บาดเจ็บ มีศัตรูทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะเกิดเหตุการณ์ไม่สู้ดี ให้แปลงสถานที่อยู่ไปทางทิศเหนือจึงจะทุเลาลง อายุ 30 ปี 2 เดือน ถึง 32 ปี 6 เดือน พระพุธแทรกพระจันทร์ เป็นระยะที่จะบังเกิดโชคลาภเงินทอง จะได้ลาภอาภรณ์แก้วแหวน หรือจะได้ชื่อเสียง หรือจะได้คู่ครองและได้บุตร ทิศเหนือหรือทิศใต้ เป็นทิศที่จะบังเกิดลาภผลอันพึงหมาย อายุ 32 ปี 6 เดือน ถึง 33 ปี 11 เดือน พระเสาร์แทรกพระจันทร์ ระยะนี้จะบังเกิดมีศัตรูทำให้ต้องเสียข้าวของเงินทอง เป็นเหตุเกิดจากผู้ใหญ่หรือคนผิวเนื้อดำแดง ให้ระวังอัคคีภัยจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ระวังเกิดเหตุวิบัติต่างๆนานา ถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศตะวันออก อาการจะทุเลาลง อายุ 33 ปี 11 เดือน ถึง 36 ปี 7 เดือน พระพฤหัสบดีแทรกพระจันทร์ ระยะนี้จะมีเรื่องผิดใจกับคู่ครอง และมักจะถูกกลั่นแกล้งใส่ความ จะเสียของรัก ปัดพลากจากบุตรหรือว่าคู่ครอง ศัตรูอยู่ทางทิศตะวันตกเป็นคนผิวขาว แต่แล้วภายหลังมักจะได้สถานที่ทำกินและบริวารเป็นอย่างดี อายุ 36 ปี 7 เดือน ถึง 38 ปี 3 เดือน พระราหูแทรกพระจันทร์ ระยะนี้จะเกิดเป็นปากเป็นเสียง เพราะเพศหญิงและผู้ใหญ่ จะเสียทรัพย์สินสิ่งของ เร่งระวังหญิงชายผิวดำแดงมีอายุ จะทำตัวเป็นศัตรู ถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศตะวันตก อาการจะทุเลาลง อายุ 38 ปี 3 เดือน ถึง 41 ปี 2 เดือน พระศุกร์แทรกพระจันทร์ เป็นระยะที่ชะตาจะประสบผลดีมาก ท่านผู้ใหญ่จะให้การอุปการะช่วยเหลือ ให้บังเกิดโชคลาภเงินทอง ลาภผลที่ได้จะมาจากทางทิศเหนือและทิศตะวันออก อายุ 41 ปี 2 เดือน ถึง 42 ปีบริบูรณ์ พระอาทิตย์แทรกพระจันทร์ ระยะนี้ระวังมิตรสหายจะแปรพัก ทำคุณบูชาโทษ บริวารจะเอาใจออกห่าง จะเกิดเป็นปากเป็นเสียงกับคู่ครอง พระอังคารเสวยอายุจาก 42 ปีถึง 50 ปี อายุ 42 ปีบริบูรณ์ ถึง 42 ปี 7 เดือน พระอังคารเสวยอายุและแทรกตัวเอง ระยะนี้ควรอดทน อดกลั้นโทสะให้ดี จะทำให้เกิดมีเรื่องทะเลาะวิวาท ระวังชายผิวดำแดง2 คน จะทำตัวเป็นศัตรู ภายหลังบ้านจะเกิดการปั่นป่วน มีเรื่องให้เสียเงินเสียทอง ถ้าเป็นคดีความจะแพ้เขา ให้ระวังอัคคีภัย ถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศใต้ อาการจะทุเลาลง อายุ 42 ปี 7 เดือน ถึง 43 ปี 10 เดือน พระพุธแทรกพระอังคาร ระยะนี้จะเกิดโชคลาภอันพึงใจ คิดการสิ่งใดจะสำเร็จผล จะได้ทรัพย์สินเงินทอง สุขกายสบายใจ ลาภผลที่ได้จะมาจากทางทิศใต้ ทิศเหนือ และทิศตะวันออก อายุ 43 ปี 10 เดือน ถึง 44 ปี 7 เดือน พระเสาร์แทรกพระอังคาร ให้ระวังจะประสบอุบัติเหตุ มีเรื่องทำให้ต้องยุ่งยากใจจากภายในครอบครัว มิฉะนั้นก็จะถูกกล่าวโทษ ฟ้องร้อง ระวังจะมีเหตุร้าย ถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ อาการจะทุเลาลง อายุ 44 ปี 7 เดือน ถึง 46 ปีบริบูรณ์ พระพฤหัสบดีแทรกพระอังคาร ระยะนี้จะคิดทำการอันใด จะประสบผลสำเร็จตามความปรารถนา จะบังเกิดลาภผลต่างๆนานา แต่ภายหลังจากนั้น ให้ระวังคนจะมาหาเรื่องทำให้เดือดร้อน จะกล่าวหาว่าผิดศีลธรรม ถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อาการจะทุเลาลง อายุ 46 ปีบริบูรณ์ ถึง 46 ปี 10 เดือน พระราหูแทรกพระอังคาร เกณฑ์ชะตาระยะนี้ บริวารหรือผู้ที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชา จะเกิดการกระด้างกระเดื่อง ก่อความเดือดร้อนให้ต้องเสียเงินทอง ถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอน ไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ อาการจะทุเลาลง อายุ 46 ปี 10 เดือน ถึง 48 ปี 5 เดือน พระศุกร์แทรกพระอังคาร เป็นเกณฑ์ชะตาที่จะได้โชคลาภอันพึงใจ บางทีอาจจะได้ที่ดิน เป็นระยะที่จะมีโชคมีลาภดี ลาภผลที่ได้นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ อายุ 48 ปี 5 เดือน ถึง 48 ปี 10 เดือน พระอาทิตย์แทรกพระอังคาร ระยะนี้พึงเร่งระวัง จะมีเรื่องเดือดร้อนใจให้ต้องเสียเงินทอง เกิดเหตุเพศภัย ระวังอุบัติเหตุ เลือดตกยางออก จะเจ็บหัว เจ็บขา ถ้าเจ็บไข้ ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปอยู่ทางทิศตะวันตก อาการจะทุเลาลง อายุ 48 ปี 10 เดือน ถึง 50 ปีบริบูรณ์ พระจันทร์แทรกพระอังคาร เป็นระยะที่จะบังเกิดโชคลาภเงินทองเป็นอันดี มิฉะนั้นจะได้บุตรหลานหรือได้บริวารที่ดี ข้าวของที่เคยสูญหายไปก็จะได้กลับคืนมา พระพุธเสวยอายุจาก 50 ปีถึง 67 ปี อายุ 50 ปีบริบูรณ์ถึง 52 ปี 5 เดือน พระพุธเสวยอายุและแทรกตัวเอง เป็นเกณฑ์ชะตาที่ดี จะได้รับผลสำเร็จทุกอย่างที่ปรารถนา การปฏิบัติหน้าที่การงานจะได้รับผลดีทุกทาง จะบังเกิดโชคลาภต่างๆนานาดียิ่งนัก อายุ 52 ปี 5 เดือน ถึง 54 ปี 3 เดือน พระเสาร์แทรกพระพุธ ระยะนี้ระวังจะเป็นปากเป็นเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ มีเรื่องจะต้องเสียเงินทอง หรือจะต้องจากที่อยู่ พลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก จะเกิดการเจ็บป่วยที่มือเท้า ถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ อาการจะทุเลาลง อายุ 54 ปี 3 เดือน ถึง 57 ปี 2 เดือน พระพฤหัสบดีแทรกพระพุธ ระยะนี้ในด้านการเงินลาภผลอุดมสมบูรณ์ดี แต่ไม่ควรเดินทางไกล จะประสบอันตราย มิตรสหายจะนำโชคลาภมาให้ อายุ 57 ปี 2 เดือน ถึง 59 ปี 1 เดือน พระราหูแทรกพระพุธ ระยะนี้ให้ระวังอัคคีภัยภายในบ้านเรือนที่อยู่อาศัย คนผิวเนื้อดำแดงจะหาความใส่ร้ายให้โทษ ทำให้ต้องเดือดร้อนเสียเงินเสียทอง ถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ อาการจะทุเลาลง อายุ 59 ปี 1 เดือน ถึง 62 ปี 5 เดือน พระศุกร์แทรกพระพุธ เป็นระยะที่จะได้โชคลาภมาจากมิตรสหายและสตรี มีความสุขกายสุขใจ คิดหวังอันใดจะประสบผลสำเร็จดังใจปรารถนาทุกประการ อายุ 62 ปี 5 เดือน ถึง 63 ปี 4 เดือน พระอาทิตย์แทรกพระพุธ ระยะนี้จะมีเรื่องให้ต้องพลัดพรากจากบุตรและคู่ครอง จะได้รับความทุกข์ใจ หรือมิฉะนั้นจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าเจ็บไข้ไม่สบาย ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปทางทิศตะวันออก อาการจะทุเลาลง อายุ 63 ปี 4 เดือน ถึง 65 ปี 8 เดือน พระจันทร์แทรกพระพุธ ระยะนี้มิตรสหายจะอำนวยโชคลาภและความสำเร็จมาให้ จะปลอดโปร่งโล่งใจหมดอุปสรรคทั้งปวง เกิดความสุขกายสบายใจ ลาภผลอันพึงได้นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออก อายุ 65 ปี 8 เดือน ถึง 67 ปีบริบูรณ์ พระอังคารแทรกพระพุธ ให้ระวังอัคคีภัย ระยะนี้จะทำการอะไร มักจะทำไม่ค่อยเป็นผลดี จะเกิดเป็นถ้อยความ เข้าของสูญหาย ถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปทางทิศเหนือ อาการจะทุเลาลง พระเสาร์เสวยอายุจาก 67 ปีถึง 75 ปี อายุ 67 ปีบริบูรณ์ ถึง 67 ปี 11 เดือน พระเสาร์เข้าเสวยอายุและแทรกตัวเอง ระยะนี้จะเกิดเจ็บไข้ไม่สบาย จะมีเรื่องให้ต้องเสียข้าวของเงินทอง ญาติพี่น้องลูกหลานจะจากไป ระวังอุบัติเหตุจะทำให้เลือดตกยางออก ถ้าเจ็บไข้ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ อาการจะทุเลาลง อายุ 67 ปี 11 เดือน ถึง 69 ปี 8 เดือน พระพฤหัสบดีแทรกพระเสาร์ ระยะนี้จะได้ลาภจากท่านผู้ใหญ่ ไม่ควรจะเดินทางไปไหน ให้อยู่กับบ้านจึงจะดีจะมีโชคลาภ ไม่ควรเดินทางไปทางทิศตะวันตกจะมีอันตราย ถ้าเจ็บไข้ให้บนบานต่อเจ้าที่ผีเรือนจะบรรเทา อายุ 69 ปี 8 เดือน ถึง 70 ปี 9 เดือน พระราหูแทรกพระเสาร์ ระยะนี้จะได้ลาภผลและสิ่งอันพึงใจ แต่สุขภาพมิสู้ดี คนชั้นต่ำจะทำให้เดือดร้อน จะเจ็บหู เจ็บตา เจ็บขา เจ็บมือ ข้าวของจะสูญหาย พึงเร่งระวังให้ดี อายุ 70 ปี 9 เดือน ถึง 72 ปี 8 เดือน พระศุกร์แทรกพระเสาร์ ระยะนี้ให้เกรงคนผิวดำแดงเป็นชาย หรือหญิงผิวขาวเหลือง จะนำความเดือดร้อนมาให้ แต่ภายหลังญาติมิตรจะนำลาภผลมาให้ อายุ 72 ปี 8 เดือน ถึง 73 ปี 3 เดือน พระอาทิตย์แทรกพระเสาร์ ระยะนี้ระวังบุตรหลานจะทำให้เดือดร้อน ต้องเสียเงินเสียทอง ให้ระวังอัคคีภัยภายในบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ห้ามเดินทางไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ และทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีเพศภัย อายุ 73 ปี 3 เดือน ถึง 74 ปี 8 เดือน พระจันทร์แทรกพระเสาร์ ระยะนี้จะมีลาภผลต่างๆเกิดขึ้น หรือจะได้สิ่งของจากผู้หญิงผิวขาวเหลือง หรือชายร่างสูงใหญ่ ทางทิศตะวันออกจะเป็นผู้นำโชคลาภมาให้ อายุ 74 ปี 8 เดือน ถึง 75 ปี 5 เดือน พระอังคารแทรกพระเสาร์ เป็นระยะที่ไม่สู้ดี ญาติมิตรที่สนิทจะล้มหายตายจากไป จะมีเรื่องเสียเงินเสียทอง ศัตรูที่จะทำความเดือดร้อนให้ จะอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ และทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ถ้าเจ็บไข้ไม่สบาย ให้เปลี่ยนสถานที่อยู่หรือที่หลับนอนไปทางทิศเหนือ อาการจะทุเลาลง จบคำทำนายสำหรับเทวดาเสวยอายุ ซึ่งแต่ละช่วงอายุจะเกิดเหตุการณ์ได้ทั้งดีและร้าย ขึ้นอยู่กับดาวพระเคราะห์ที่เข้ามาแทรก โดยใช้หลักการจับคู่ดาวตามระบบมหาทักษา ที่เป็นระบบคู่มิตรและคู่ศัตรู คู่มิตรก็หมายถึงเวลาที่ดาวเสวยอายุอยู่ และมีดาวเข้ามาแทรก ถ้าเป็นคู่มิตรกันก็จะให้ผลในทางดีทันที แต่ถ้าเป็นคู่ศัตรูเข้ามาแทรก ก็จะให้ผลในทางร้ายทันทีเช่นกันครับ อย่างที่เราเคยได้ยินว่า พระศุกร์เข้า พระเสาร์แทรก อะไรแบบนี้ครับ และเพื่อให้เข้าใจการจับคู่ดาวมากขึ้น ผมจะหยิบยกคำกลอนคู่ดาว ที่ครูบาอาจารย์ท่านได้สั่งสอนกันมา เพื่อที่จะได้ดูเรื่องนี้อย่างเข้าใจมากขึ้นครับ ซึ่งดาวที่มากระทบหรือมาจับคู่กัน จะมีอยู่2ประเภทคือ คู่มิตรที่ให้ผลในทางดี และคู่ศัตรูที่ให้ผลในทางร้าย โดยวิธีการจำคู่ดาวจะจำจากคำกลอนดังต่อไปนี้ครับ อาทิตย์เป็นมิตรกับครู ซึ่งครูก็หมายถึงดาวพฤหัสบดีครับ เปรียบเหมือนครูผู้รอบรู้ จันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์ คู่นี้ดีทั้งนุ่มนวลทั้งอ่อนหวานโรแมนติก ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ศุกร์ก็ช่างสรรเสริญเยินยอเก่งนัก อังคารก็บ้ายอ จึงเป็นคู่มิตรกันได้ดี ราหูกับเสาร์คือคู่มิตรกัน คู่นี้คือคู่นักเลง เอาไหนเอากัน ไม่มีใครห้ามใคร ต่อมาเรามาดูคู่ศัตรูกันบ้างครับ ที่แต่งเป็นกลอนขึ้นดังนี้ อาทิตย์ผิดอังคาร คู่นี้ผิดใจกันบ่อย คุยกันได้ไม่นาน เดี๋ยวก็ต้องมีเรื่องขัดใจกัน พุธอันธพาลวิวาทราหู คู่พุธกลางวันกับพุธกลางคืน มักไม่ค่อยจะถูกเส้นกัน ศุกร์กับเสาร์เป็นเส้นศัตรู คู่นี้แทบไม่มีอะไรเข้ากันได้เลย เรียกว่าอยู่ยากต้องอดทนมากๆ จันทร์กับครูเป็นอริกัน คู่จันทร์กับพฤหัสบดี คู่นี้ก็ไม่ต่างจากคู่อื่น มักจะขัดแย้งกันบ่อยในหลาย ๆ เรื่อง ก็ทราบกันไว้คร่าวๆครับ เพื่อที่จะได้ดูดวงกันอย่างเข้าใจมากขึ้น ส่วนคำทำนายนี้เป็นเฉพาะดวงวันเกิดเท่านั้น และเป็นภาพรวมกว้างๆที่มาจากตำราพรหมชาติ ซึ่งผมไม่ได้ทำนายออกมาเองนะครับ ผมถ่ายทอดออกมาจากตำรา เอามาแบ่งปันกันฟัง เพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครหลายคน เพราะเป็นแค่ดวงวันเกิดครับ คนเรายังมีเดือนเกิด ลัคนา ราศี และก็ปีเกิด ที่ต้องนำมาผูกดวงกัน จึงจะแม่นยำมากขึ้น แต่แค่ดวงวันเกิด เรื่องเทวดาเสวยอายุเรื่องนี้ ผมก็ว่าค่อนข้างตรงทีเดียวนะครับ สังเกตจากตัวเอง และก็ได้ทำนายให้คนที่มาดูด้วย ส่วนใหญ่ก็ให้ผลดีทีเดียวครับ ใครชอบเนื้อหานี้ก็บันทึกเก็บไว้ดูตามช่วงอายุของตัวเองนะครับ ระยะไหนเคราะห์ดีก็ไม่ต้องระวังมาก แต่ถ้าระยะไหนเคราะห์ร้าย ยิ่งต้องระวังตัวให้มากขึ้น ดูเป็นแนวทางตามจังหวะชีวิต ปรับเปลี่ยนรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมีสติ ก็จะผ่านทุกช่วงอายุไปได้ด้วยดีครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ